โอ้สวยงาม อะไรอ่ะ อะไรหรอกอะไรเอาไปตายเอาไว้ตาย มันกลัวอะไรกลัวอะไรหรอกกลัวอะไร กลัวอะไรดูไม่ต้องกลัว
อ๋อกลัวนกเหี่ยว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไปเลย น้องกลัวน้องกลัว ว่าเตะว่าเตะว่าเตะเพียงตีมัน ไม่ เอา นั่งอยู่นี่ก่อนได้แล้วเบิดแล้วมันไม่จิกก่อนไหม ไม่จะโชว์มายากล
ตีเซ่กลุ่มนี่ตีเซ่5 นาที ตีเซ่กลุ่มเลยนะ แล้วนี่
ใช่นี่ ฮะ โอเคนั่งอยู่นี่ฟังกันนะ
เดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อน อันนี้แหวน
มันกลัว มาอันนั้นไม่อะไม่นั้นไม่
เดี๋ยวตีเซ่กลุ่มเดี๋ยว
พอดีมันกลัวนั่นซะอย่าเข้าไป สู้จะออก นี่นะครับคุณก็มาได้เลยบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้เป็นมุมนะครับตรงนี้เป็นมุมนะครับมันไม่สามารถเป็นมุมเป็นแบบทีเดียวยาวเลยนะครับเนี่ย ต้องใส่แว่นตานะครับสุดยอดมาก มันมีมิตินะครับ สวยจริงๆนะครับต้องมาชมนะครับมันเป็นสามมิติแบบใหม่นะครับ คือประทับใจมากนะครับต้องมาดูด้วยตัวเองนะครับเนี่ย อึ้งทึ่งจึ้งเสียวเลยนะครับ ผมเข้าไปดูนะครับเป็นลักษณะนี้เป็นมุมนะครับ มุมนะครับนี่มุมแต่ใส่แว่นตามน้องไม่เห็นมุมนะมันเป็นลักษณะมัน สุดยอดนะนี่มุมนะครับ ใส่แว่นตามมองไม่เห็นแล้วนะครับ มันลอยขึ้นมาแล้ว เห็นแล้วยังมุม ตรงนี้เป็นมุมนะครับเนี่ยนะ เป็นลักษณะเป็นมุมนะครับ นี่นะครับมุมผมนะเนี่ยด้านนี้ นะครับแต่ลักษณะพอใส่แว่นตานะ กราฟิกทำดีไซน์ดีมาก ก็วันนี้ครับคนประชาชนมาเยอะนะครับ มาเชื่อมชม ผมก็ยังอึ้งนะว่ามีลักษณะ 4 มิติแบบนี้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ครับ มีคนออกไปเยอะนะครับก็ถ่ายได้เลย เฮ้ยอย่างนั้นเยอะๆอย่างนั้นเยอะนะเยอะเลย1 2 3เฮ้ยยืนมายืนนี่ ยืนนี่ เอายืนเลยยืนยืนยืน เอาหนังกันนะหนึ่ง โอเค พอได้มายืนใต้นี่ ชูมือชูมือชูมือจับอนุญาตอวกาศ เอาดันไปเลย หันหน้ามานี่ สองมือ หันหน้ามาดิ กับพิงกำแพง พิงกำแพงเลย พิงกำแพง หันหน้าเลย1 2 3โอเคผ่าน ตรงนู้นพอดีเรือ จะได้ปีกระท้ายลูกก่อน โอ้โห ค่ะ เอายืนนั่นที่รัวไฟยืนที่รัวที่รัวรัว ไฟเลย ยืนที่รัว ยืนกันที่รัวหันหน้ามาเลย หนึ่ง ก็เดี๋ยวเรามาดูรับแบบ310องศานะเป็นไงบ้างนะ
มานี่เร็ว